ลุงก็ไปนั่งอยู่ไหนก็รู้
สวัสดีค่ะ เอฟซี ทุกท่านนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่วัดนะคะ ก็โรงทานส้มตำของลุงป้าและก็ YouTube นะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปอกมะละกอก่อนนะคะจ้ะปอกมะละกอเนาะเพราะเราจะต้องเอาไปไปสับมะละกอ <laughs> นะนะมีดอยู่นี่บอกไม่มีมีดอย่างอื่นบอกดะไม่มีบอก
ฮะ
มีแต่มีดแบบนี้บอก
ข้างหลังเจ้าก็มีอะไรนะตาถนัดค่อยกันมีนี่ก็มีเนี่ยมีแบบแอน
บอกอ่ะ อ่ะเออที่ปอกปอกนะอันนี้เราไม่ถนัดเลย
อัน
เราถนัดแบบขูดๆดิไอ้ที่สีส้มๆมีไหมสีส้มๆอ่ะ
พี่แอนแบบว่า เป็นนี่ไงเขาค่อยเอามา
เออเออนั่นแหละเราถนัดปอกอันนี้ก่อนอืมโอ้โหนี่แหละไม่ไม่ค่อยกินมะละกอเท่าไหร่นะ
ก็ โอ้
เอฟ ซี
เอาลูกใหญ่เลยเหรอ
อ่ะลูกใหญ่เลยลูกใหญ่แล้วก็ผ่าครึ่งไงเอาเม็ดออก
ค่อย ข้อมือไม่ค่อยดี
อืม
ไม่ไม่ไม่ลูกใหญ่แล้วก็ชอบนั่งแบบนี้ไม่นั่งโต๊ะ
อืม
เอาที่ถนัดใครถนัดมันไง
โรงทานส้มตำก็ไม่ได้ยากอะไรนะ เอฟ ซี มันไม่เหมือนโรงทานก๋วยเตี๋ยว
อืม
โรงทานก๋วยเตี๋ยวต้องเตรียมน้ำซุปเตรียมผักเตรียมลวกเตรียมลวกหมูลวกเส้นลวกนะส้มตำก็นี่ค่ะเตรียมมะละกอเป็นหลัก
ไหน แต่เรายัง โอ้ยขอบคุณนะคะไม่ได้อ่านจดหมายเลย
<laughs> มีจดหมายอะไรอ่านเนาะ
ไอ้นี่ฝาส้มแกงนะคะตี
อืม
ไอ้นี่ฝาแดง
อ่ะมีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหน
ตำยบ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 
ยกๆเลยใช่ไหมคิดว่าวันนี้โรงทานเยอะมากเลยนะคะโรงทานเยอะมาก
ไปถามแล้ว
อืมเท่าไหร่
มีร้านป้าร้านเดียว
ฮะ
มีร้านป้าร้านเดียว
อ้าวเหรอแล้วนอกนั้นวันที่สิบเจ็ดบอก
นอกนั้นเขามีโรงทานให้เขามีไอ้
อ๋อ
โรงครัวให้กิน
อ๋อค่ะค่ะอืมอันนี้เราต้องขนปลาร้าขึ้นด้วยนะวันเนี้ยที่จัดไว้เมื่อวานน่าจะ
ต้องเช็คใหม่ต้องเช็คใหม่เมื่อวานนี้
เออเช็คใหม่เช็คใหม่เพราะว่าเราเขียนนี้ไว้แล้ว
มันมีเรื่องอยู่มันมีไอ้
อะไร
ออเดอร์อยู่แล้วนับใหม่ได้ไอ้ตี
เออเมื่อวานก็จดของป้าไว้อยู่ที่ป้าส่งมาเพิ่มไปเดี๋ยววันนี้จะเช็คจำนวนใหม่ด้วยเอาไว้ชัวร์ก่อนขึ้นรถ
ที่ใส่ถุงมือไม่ใช่อะไรนะ อ่า มันมันเจอเงี้ยงเงี้ยงที่เราแพ็คของอ่ะแควกแควกแควกน่ะแล้วยางมะละกอมันมันกัดมันแสบ
อืม อืม
ป้าที่บ้านก็เลยโอ้ยที่แรกว่าเพราะว่าดีนะเมื่อวานอ่ะ ป้าที่บ้านไหวทันนะพี่แอน
ว่า
อ่าเห็นไอ้ปุ๊บอกว่า ป้าบอกว่าให้เด็ดมะละกอ ถ้าเกิดเมื่อวานนี้ถ้าป้าที่บ้านไม่เด็ดนะ
อืม
ป่านนี้มะละกอยังยังยังไม่ได้เด็ดหรอก
อืม
เพราะว่าเมื่อวานป้าที่บ้านขึ้นไปไปดูเสื้อผ้าที่ฝนตก
อืม
ก็เลยอ่ะ แล้วก็ไอ้คลิปก็ไม่มีด้วยนะคะตีเมื่อวานนี้มันเป็นคลิปที่ว่าเราแพ็คปลา เราก็เลยอ่ะทำคลิปเด็ดมะละกอทำส้มตำวันนี้ดีกว่า ก็เลยเด็ดได้มาหนึ่งกระสอบนี่เนี่ยที่มาที่ไปถึงได้มะละกอเป็นกระสอบเนี่ย
อืม
เด็ดมะละกอก็เป็นคลิปนะคะที่ฝากไปดู
<laughs> ดูด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจและดูให้ด้วยนะคะ
ฝากไปดูด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ป้าที่บ้าน ได้เก้าคลิปเลยพี่เองไม่ได้ดูเลย
ใช่เช็คแล้วปัจจุบันได้ข่าวคลิป
เก้าคลิปยอดดูหลักร้อยนะคะสิไม่มีหลักพันเลย ก็ไม่ได้ไปไหนกับเขาเลยนั่งแพ็คของ
ใช่แล้ว
ไม่ได้กระดิกกระดกกระดกตัวไปไหนเลยถ้าเขากระดิก
อ่ะเขาเรียกว่าสู้เต็มที่
อืม
ลุยเต็มที่เลยเมื่อวานนี้นะฮะจ้ะ
นั่ง ไม่ขาดละหมาดก็เอียดเท้าไม่ขัดเท้าก็เอียดละหมาดอยู่อย่างนั้นนะอืม
สู้นะฮะเต็มที่เลย พวกเรา นี่นะก็มาช่วยกันส้มตำเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวไปเอาเอาอะไรนะเก้าอี้เนาะ
เก้าอี้เนี่ย ถ้านั่นนะเก้าอี้เนี่ย นี่ส้มตำปลาร้านัวปลาร้านัวนัวนัว มันนั่งกระโต๊ะไม่ได้นะสิมันนั่งกระโต๊ะมัน มันลำบาก นี่เราจัดฉากซะหน่อยนึง
เอ้ยทำไมรู้เข้าใจทำแท้
นี่ส้มตำปลาร้านัว
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะมาขูดปลาร้ามาขูดปลาร้ามาขูดมะละกอมาขูดปลาร้า
ก็ถ้าฉากเราไม่สวยก็ขออภัยด้วยมันบ้านมันบ้าน
บ้านๆนะฮะ เอฟ ซี
ถือว่าไอ้นี่ก็เป็นอะไรนะ เป็นปลาร้าสีอะไรก็ได้
อันนี้อันนี้เราต้องพกมาเองนะ
อืม
ของใครของมันนะตอนนี้
ดู ดูโทรศัพท์เลยไอ้ภาพนึงก็ได้อีกมุมนึงนะไอ้นี่มันก็ได้อีกมุมนึง
อืม
ไลฟ์สด
อืมเพราะว่าเอสเอ็นไม่สะดวกสับฮะทำไปทำไม่ค่อยเป็น
หมุนไป
แต่ว่าเอสเอ็นสะดวกขูดค่ะแต่ว่าก็ขูดเส้นเล็กๆนะคะไม่ได้ขูดเส้นยาว
อ่าก็ดีนะ
เนี่ยค่ะประมาณประมาณแค่นี้แหละ อืม
แล้วก็ผสมผสานกัน
ผสมผสานกัน เอาแต่เอาแต่ที่ทุกคนถนัดเนาะ
อืม
อ่ะป้าที่บ้านตื่นตีเท่าไหร่คะวันนี้
ตีสี่
เอสเอ็นตื่นตีสามค่ะเพราะว่านอนหลับอิ่มแล้ว ตื่นมาก็ดูคลิปเมื่อวานนี้สนุกมากเลย ย้อนดูคลิปเมื่อวานนี้ที่เราแพ็คของกัน
อ๋อที่เราแพ็คของนั่นเหรอ
สนุกมากเมื่อวานได้เดินกับป้าดาป้าไทยบ้านก็ทุ่มเทมากเลยค่ะ
ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ไม่ได้เดินออกไปไหนไม่ก็ปวดฉี่ไปฉี่นิดเดียว นะคะ
ข้าวก็ไม่ได้กินนะ
ข้าวข้าวเที่ยงกินตอน
เพราะว่า
ตอนห้าโมงไอแดดกินตอนห้าโมง
พวกเราก็ไม่ได้หิวเนาะเราลุ้นไงลุ้น
ใช่เพราะว่าป้าก็เลี้ยงน้ำเนอะเมื่อวานเนาะป้าป้าแตนเลี้ยงน้ำก็ต้องขอบคุณป้าแตนด้วยนะคะ
เลี้ยงน้ำเลี้ยงผลไม้
เลี้ยงผลไม้ด้วยนะคะจ้ะ
เรารู้ไหมเราจะกินอะไรเราจะกินแต่เปรี้ยวๆอ่ะ
<laughs> บอกว่าชอบอยากกินผลไม้ ไม่ได้ทักทายเด้อทำงานนะ เอฟ ซี ค่ะก็ดูบรรยากาศไปแล้วกันเนาะ อืม
เนี่ยเมื่อก่อนขิงขี้ครัวก็มีมีปัญหาใช่ไหม
จักอันนี้ก็ซื้อมาอยู่ที่บ้านใช้อยู่ที่บ้าน เพราะว่าไม่ถนัดอย่างนั้น ซื้อมาตั้งหลายอันแต่ว่ามีอันหนึ่งที่มันขูดแล้วมันไม่สบาย มันไม่ค่อยลื่น ก็เลยอ่ะไม่ได้ใช้เลย ถ้ามันไม่ลื่นแบบนี้มันมันมันไม่ใช้หรอก
มะละกอหน้านี้มันไม่มีหรอกขาวๆเนี่ยมันมีแต่เหลืองๆ
<laughs>
เพราะมันหมดน้ำแล้ว แต่ด้าตื่นตื่นก่อนค่อยนะ
เนอะ
แล้วด้าเปิดไฟปุ๊บค่อยก็เอ้าทีแรกค่อยตื่นกับตีสามมาแหละ
เหรอ
เพราะว่าเป็นเวลาตื่นของค่อยไงค่อยยังไม่ได้ใจโอ๊ย
อืม
เดี๋ยวนอนอีกสักหน่อย
โอ้เดี๋ยวสลับเน็ตก่อนนะคะ เอฟ ซี อ่าฮะ เออเมื่อวานไม่ดูคลิปเลยนะเมื่อวานอ่ะ
อืม
ไม่ดูคลิปเลยนะ กี่คลิปเมื่อวานอ่ะกี่คลิป
ล้นเหรอ
ล้นบ่
จริงเหรอ
ลงเอาลงเอาไม่ดูเลยนะ
โอ้มีคลิปที่ไหนลงเนาะ
เออ
เดี๋ยวดูก่อนนะ
เซลเช้ามาเซลประดาแล้วมีอยู่สองจ้อง <laughs> ที่ล้น ปกติเขาไม่ลบไม่น่าเลยนะ
เอ้าแล้วเขาเอาเวลาที่ไหนเสือ
เออ
ตั้งสามช่อง
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ
ไม่ ลดเดี๋ยวเราจะลดบ้าง
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบเออ
อืม อืม อืม
ดูค่อย
วันนี้ต้องวันนี้แค่เอาแค่ข้าวแล้ววันนี้
ค่อยก็ว่าค่อยนะ
วันนี้ลดนะวันนี้ลดนะ
ค่อยก็ว่าค่อยนับอยู่
เอออยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันต้อง เห็นใจกันหน่อย ของเราเนี่ยหูตั้งแต่เนาะเนาะไปในบ้านเนาะของข่อยเนาะ ข่อยยังไม่เอาเลย
ค่อยมีคลิปแพ็คเยอะแยะเดี๋ยวค่อยไม่ลง
อืม ข่อยยังไม่เอาเลยเมื่อวาน เพราะว่าข่อยเต็มตั้งแต่นู่นบ่ายสามพุ่น
ไม่ค่อยก็ว่าค่อยนับอยู่ค่อยคิดว่าค่อยไม่เต็มนะ อ๋อมาลงคลิปปุ๊นี่ก็เลยนั่นเลย
อืมเส้นสวยเหมือนกันนะ เล็กๆแต่ผสมกัน
แต่ปลาตำส้มตำนะคะ
อืม
ไม่เอาเส้นนี้นะเอาเส้นนี้
ไม่ผสมกันคลุกเลย ไม่แยกเส้นใหม่
แข็งอยู่นะแต่ก็สีมันสวยนะ ตื่นแต่เช้าจังเลย
โอ้ยตื่นตีสามพูน
ค่อยก็ตื่นตีสามอยู่แต่
ตื่นตีสามเห็นไหมเนี่ยแต่งผมทำหน้าไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่อยว่าจะ
อืม
ค่อยว่าจะย้อมผม
อืมไม่ได้ย้อมเลยค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าเราสูงวัยแล้วเนี่ย ไม่ได้ย้อมเลยค่ะ จ้ะ
ค่อยว่าค่อยจะย้อมผมสักหน่อยนึง ป้าในบ้านบอกป้าป้าดา
แล้วเมื่อวานตอนเย็นทำไมไม่ยอม
อ้าวก็เราไปซะที่ไหนล่ะแล้วอยู่ว่างซะที่ไหนล่ะ
เอาแล้วตอนที่ขึ้นไปตอนไล่สุด
โอ้มันก็เหนื่อย
มันก็เมื่อยเนาะแก
เยอะ
ค่อยนอนเลยนะค่อย
มันก็เมื่อยนอน
กลับมา
ไม่หลับ
เลย
นอนแล้วนะแต่ไฟเปิดตู้บอกตายป้าดายังไม่นอนอีกที่ไหนได้ล่ะเขานอนเปิดไฟ
เขาเข้าไปปุ๊บลูกเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยแบบง่วงเลยตอนนี้แล้วก็ปิดแอร์เพราะมันมันฝนตก
เออค่อยหลับ อืมค่อยหลับนะไม่ใช่ว่าค่อยอะไร
อุ้ย โชคดีมากเลยเมื่อเย็นเรากลับไปฝนตกอย่างแรงใครทันฝนบ้าง ไปทันฝนไหม ฮะ
รู้ไหมป้าไทยบ้านค่อยหลับแล้วค่อยตื่นลุกขึ้นมา ใหม่แล้วปิดไฟนะ
เออ
ค่อยหลับ
อืม
เจ้าหลับหรือไม่หลับค่อยไม่รู้หรอกแต่รู้ว่าไฟเปิดตลอด
เออค่อยเปิดตลอดคือค่อยหลับไงค่อยค่อยตอนแรกค่อยนอนดูโทรศัพท์อยู่ นอนดูโทรศัพท์คือนอนตอบคอมเมนต์
หามุมไม่มุมไกลมุมมันเด้อ
เออไม่แย่งหรอกนะ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่มุมไกลมุมมันเด้อไม่ไม่มีที่นั่ง
ไม่ได้ปอกก็ได้
เออ
เออ
เพราะว่า
มันไม่ยากหรอก
เอา
มีมีดปอกก็มีอยู่ค่อยมา
อืม จะไม่ได้เอาอาวุธมาเลยบอก
นี่จะ
อืมเขาไม่เอาอะไรมาเลย
อ้าว ไม่เหมือนข่อยนี่ไง
เอาแต่
อาวุธข่อยนี่
เอาแต่ตัวกับหัวใจมา ไม่เป็นยังอาวุธไฟอยู่ในขั้วนี่ละ
อ่ะ อ่ะอย่าลืมนะ เอฟ ซี น้ำปลาค่ะน้ำปลานะคะอันนี้ใส่สูตรสูตรนี้ใส่อะไรคะ
ตำต้มยำทำแกง
อันนี้ยำต้มยำทำแกงนะคะจ้ะ
สูตรนั้นใส่ใส่
อ่ะฟ้าแดง
แต่แดงก็ส้มตำ
ฟ้าแดงนะคะนี่
ส้มตำและยำ
ฝาส้มใส่ส้ม
สูตรหนึ่ง เอฟซี ใส่ตำนะฮะนี่ค่ะใครตำก็อร่อยนะคะ เอฟ ซี อ่ะโชว์ค่ะโชว์
มันไม่เห็นได้อย่างเงี้ยนู่นนะค่อยโชว์
อ่ะ ไม่ไม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโชว์ค่ะโชว์ นี่นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ
วางมันเบื้องหลังก็ดีแล้วเห็นชัด
เออรู้แล้วนี่นะคะ เอฟ ซี น้ำปลาร้านะฮะใครทำก็อร่อย อ่ะ ฟ้าแดง
เฮ้ย
อะไร
มันจะออกไปแล้ว
ให้มันออกไปเลยมันอยากออกไปทำธุระของมัน มาลูกมา มาออกมาเลย
มะละกอหกเม็ด โอ้เป็นเนื้อสามเม็ด ไหนพี่แอน
อืม
เครื่องเครื่องต้มเครื่องตำส้มพี่แอนไม่เห็นมีมาวางเลย
ไหนอะ
ไม่มีนะ
ฮะ
ย่าไม่เห็นมีมาวางเลย
เอา ไม่ลุกไปซื้อตอนเช้าอ่ะตลาดตรงนี้เยอะแยะเลยนี่ เอาโทรบอกญาติสิ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมีเกมหรือเปล่า เฮ้ยแล้วพอค่อยไปฟัง
เราไปทำโรงทานให้คนอื่นก็เตรียมไม่กัน
ค่อยไปถามแกแล้วเมื่อคืนนี้ค่อยแวะไปถามแกแล้ว
เออทำโรงทานเราให้คนอื่นเตรียมไม่ได้
มีเตรียมแล้วเตรียมคุกเตรียมอะไรให้แล้ว
เราเนี่ย ไม่พูดถึงว่า
เตรียมแล้วอ่ะถามแกแล้ว
มะนงมะนาว
ถามแกแล้วหมดแล้ว
อ้าว มันก็จะดีสิ
ก็เขารู้เราเหนื่อย เขารู้ว่าเรา ปุ๊กอะไรไปบอกย่าเนี่ยบอกย่าไม่ได้สับมะละกงมะละกอไว้นะ สับสับเช้าก็ทาน ทำไมค่อยเป็นเด็กนักเรียนอยู่ป หกอ่ะ แต่ ตอนนั้น กำลังฮิตส้มตำกันใหม่ๆแต่ที่บ้านพ่อแม่ไม่ได้พากินนะ
อืม
เพราะเพราะว่า พ่อแม่ไม่ใช่คนอีสาน เขาก็ไม่ได้พากินส้มตำอะไรหรอก แต่เราก็เห็นเขาขูดแบบพี่แอนนี่แหละ ขูดเส้นเป็นเส้นยาวๆเลยนะ
เขาคงเขาถูเป็นเส้นยาว
อืมแล้วก็
อืม
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเส้นยาวเส้นอะไรเป็นยังไง
ยาวไม่อร่อย คือถ้าถ้าขูดอย่างเงี้ยเหมือนขูดเหมือนข่อยมันจะหมดเลย ขูดจนหมดเกลี้ยงเลย
สับค่อยก็ขูดหมด
อืม นั่นแหละหมดจนหมดเกลี้ยงเลยนะเพราะว่า
แล้ว แล้ว แล้วโตมาอยู่ ไอ้โลกฟาร์มมาอยู่กรุงเทพ
เนี่ย ขูด ขูดตูดจากตูดขึ้นไปข้างบนค่ะ มันจะไม่เหลืออะไรเลย
พอดีอยู่กับอีสานเยอะ อยู่ที่โรงงาน ก็ดูเขาเขาส้มตำเขาทำยังไง สับก็หมดนะไม่ใช่ว่าไม่หมดไง แอน
อืม เออก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ
เห็นเขาเห็นอีสานก็ทำกันก็เอา
แต่บางคนเขาไม่ได้เอาเลย
มะละกอ หมดลูกว้ายสวยมาก
อืม
เอฟ ซี
อืม
อืมอืมดูดิว้ายเส้นกำลังกินนี่เห็นไหม ต้องเติมหวานเลย
แผนกขูดนะคะนี่แผนกขูด
ไม่ได้เป็นแผนกขูดหรอก
แผนกอะไร แผนกอะไรนะ
<laughs>
แผนก
ไม่ได้เป็นแผนกขูดนะก็ช่วยกัน
เอาก็เราแบ่งกันเป็นคนละแผนกไง อุ้ยหอมเลยหอมมะละกอเลยเนาะ หอมน่ากินจังเลยให้กิน มาเราก็จะ ปอกนะคะ
อยู่ในอ่างนะ อ่างล้างจานค่อยเอามาล้างก่อนเพราะว่ามันเป็น
ไม่ได้อ่านหรือเปล่า
ไอ้ขาวๆ
ที่ได้อันมีด นี่เห็นแล้ว เออมันก็เป็นอย่างมันเนาะ
ไม่ได้นี่ก็เป็นเนื้อ
ฮะ
หนูดาวมาใหม่เนี่ยเพื่อส้มตำโดยเฉพาะ
ทำอะไรเหรอนั่นน่ะ
ปอกไงจึ๊กจึ๊กจึ๊กเอา
เหรอ
ถ้าไม่ถนัดก็อันดำ
เออ มาค่ะ
ไม่ถนัดก็มีด
ไม่ถนัดก็มีด
ปอก มันมีทั้งสองอันเลยแหละมีทั้งมีดทั้งอะไร
เดี๋ยวตกค่ะ
ฮะ
มันออกหนาเกินนั่น
นี่ค่ะ สับมะละกอกันค่ะ ข่าวดีเฮลั่น เงินเดือนผู้สูงอายุจะได้รับแล้วนะคะนี่ค่ะ ดีใจกับ
จะได้
ดีใจกับป้าไทยบ้านด้วยนะคะ
จะได้รับเบี้ยยังชีพแล้วเลย